กระดาษทรายมีกี่ประเภท เพื่อนๆหลายคงอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่ากระดาษทรายที่เราขัดกันอยู่เนี่ยมันมีกี่แบบกี่ชนิด และก็การใช้งานแตกต่างกันยังไง ผมได้หาข้อมูลจากหลายๆเว็บไซต์ แล้วก็วิธีที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆภายในคลิปนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงประเภทและวิธีการที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะเพราะว่าช่างแต่ละคนอาจจะมีวิธีการหรือเทคนิคแตกต่างกันออกไปนะครับ กระดาษทรายจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือกระดาษทรายขัดน้ำและก็กระดาษทรายขัดแห้ง ซึ่งมีหลายแบบและก็หลายขนาดนะครับ เช่น กระดาษทรายกลม กระดาษทรายสี่เหลี่ยม กระดาษทรายสามเหลี่ยม และก็ผ้าสายพานนะซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับขัดผิววัสดุต่างๆนะครับ ก่อนที่จะทำสีชิ้นงาน แต่คลิปนี้ผมจะพูดถึงแค่กระดาษทรายกลมนะครับว่าเราต้องเลือกใช้เบอร์ไหนในการขัดผิวประเภทไหน โดยคลิปนี้ผมจะเลือกใช้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายแบบกลมไร้สายของ Wallcraft นะครับ เป็นรุ่น CRSS 20LI ครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณพันกลางๆครับ ก็คือปรับความเร็วรอบได้ 5 ระดับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบนครับ ส่วนตัวนี้เราก็สามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่น หรือจะใส่เป็นถุงเก็บฝุ่นที่เขาแถมมากับตัวเครื่องได้เลยครับ โดยตัวนี้จะใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ โดยความเร็วรอบของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับ เป็นแป้นขัดตีนตุ๊กแกขนาด 5 นิ้ว หรือ diameter 125 มิลลิเมตรครับ โดยการขัดไม้ก่อนทำสีจะมีลำดับขั้นตอนการขัดอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือการขัดหยาบ ขัดเรียบ แล้วก็ขัดละเอียดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากขั้นตอนการขัดหยาบก่อนนะครับ จะเป็นขั้นตอนการขัดตำหนิบนพื้นผิวไม้นะครับ เช่นรอยที่เกิดจากเครื่องจักรเครื่องมือ เช่นอย่างในคลิปก็คือรอยที่เกิดจากเครื่องรีดไม้ของผม ตัวนี้เราจะใช้เบอร์ 120 หรือเขาจะเขียนว่า P 120 นะครับ แต่ถ้าหากตำหนิไม้ค่อนข้างหยาบหรือหยาบมากก็ให้เราใช้เบอร์ 80 ก่อนนะครับ แล้วก็ขัดตามด้วยเบอร์ 120 หลังจากที่เราขัดหยาบไปแล้วนะครับ ก็คือลบรอยของเครื่องจักรไป รอยที่ยังเหลืออยู่บนไม้ก็จะเป็นรอยกระดาษทรายเบอร์ 120 ที่เราขัดไปล่าสุดนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปจะเป็นการขัดเรียบนะครับ โดยการขัดเรียบก็เป็นการขัดเพื่อลบรอยกระดาษทรายจากขั้นตอนแรกนะครับ โดยเราจะใช้เบอร์ 180 สำหรับงานที่ไม่ต้องการความละเอียดมากนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็สามารถนำชิ้นงานไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเป็นพวกงานเฟอร์นิเจอร์งานไม้ก็จะมีขั้นตอนการขัดละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกครับ โดยการขัดละเอียดก็จะเป็นขัดเพื่อให้ผิวราบเรียบนะครับ จนมองไม่เห็นรอยกระดาษทรายที่เราขัดมาก่อนหน้านี้นะครับ โดยเราจะใช้เบอร์ 240 หรือเบอร์ 280 ก็ได้นะครับ แต่ก็จะมีงานอีกบางชนิดนะครับที่เป็นงานละเอียดหรืองานปราณีตมากๆนะครับ จะใช้เบอร์ 320 หรือเบอร์ 400 ในการขัดนะครับ หรือถ้าละเอียดไปกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นกระดาษทรายสบู่หรือกระดาษทรายยูริเทนเบอร์ 600 หรือ 1000 เลยครับ ขั้นตอนการขัดกระดาษทรายคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเราขัดตามขั้นตอนก็จะช่วยลดเวลานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะในการขัด ส่วนเครื่องขัดของ Wallcraft ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ผมชอบตรงที่เขาค่อนข้างจะนิ่มมือเลยไม่สะท้านมือนะครับ น้ำหนักก็กลางๆครับ ไม่ได้เบามากแต่ก็ไม่ได้หนัก อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเขาไม่ต้องออกแรงเยอะครับ ก็สามารถขัดไม้ได้ง่ายๆเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเครื่องขัดกระดาษทรายกลม ใช้ง่ายราคาสบายกระเป๋าครับสำหรับแบรนด์ Wallcraft